ตอบก่อนโอเค ก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากค่ะ ก็ไม่คิดว่าตัวเองจะเข้าผ่านเข้ามาในรอบลึกขนาดนี้ แล้วก็ขอบคุณกรรมการขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่เลือกแล้วก็จะไม่ทำให้ผิดหวังเลย ถ้าหากได้เข้าไปในรายการแล้วค่ะ ฝากเชียร์แล้วก็ฝากให้กำลังใจด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ เอิงก็ดีใจมากๆเลยค่ะ ที่ได้ผ่านเข้ารอบเป็น สามสิบ คนสุดท้ายแล้วนะคะ ก็ขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านนะคะ ที่เห็นถึงความสามารถของพวกเราทั้ง สามสิบ คนเลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
รู้สึกตื่นเต้นค่ะ แต่ก็เราก็ต้องแบบเขาเรียกว่าอะไรอะต้องอินไปกับบทด้วยในตอนที่เราแสดง
อืม
แล้วอีกอย่างหนึ่งนี่เป็นการแสดงน่าจะเป็นครั้งแรก ๆ ของยี่เลย เพราะว่าก่อนหน้านี้เราไม่ได้เป็นสายที่จะมาเกี่ยวกับการแสดงเลย แต่ก็รู้สึกตื่นเต้นมาก แล้วก็ได้ประสบการณ์ใหม่ ๆ มากขึ้นด้วยค่ะ
ใช่ก็ตื่นเต้นมากๆค่ะ แล้วก็ความยากก็คือเราเพิ่งเจอเพื่อนเมื่อวาน แล้ววันนี้เราก็มาแสดงเลยเวลาซ้อมมันมีแบบน้อยมากๆใช่ทุกคนเก่งมากๆเลยค่ะ
น้อยมากน้อยมาก ใช่ ก็จะไปเตรียมความพร้อมมาให้มากขึ้นค่ะ เดี๋ยวอาจจะไปแบบแอบซ้อมการแสดงมาหรือแอบฝึกการแสดงมาให้มากขึ้น แล้วก็จะไปเพิ่มความสามารถอื่น ๆ ที่เขาต้องการมาก ๆ ขึ้นด้วยค่ะ
ค่ะ ก็จะพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆค่ะสำหรับรอบต่อไปก็ไม่ว่าคณะกรรมการนะคะ จะมีโจทย์ไหนมาให้ เอิงก็จะไฟท์เต็มที่ค่ะ
ค่ะ ฝากทุกคนนะคะฝากคนทางบ้าน ฝากแฟนคลับทุกคนนะคะ คอยติดตามพวกเรานะคะในรายการ In The eight ค่ะ on air ที่ช่อง Workpoint นะคะ
ค่ะยังไงก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ทั้ง สามสิบ คนเลย แล้วก็อย่าลืมติดตามพวกเรานะคะ ในรายการ In The eight ค่ะ ทางช่อง Workpoint ยี่สิบสาม นะคะ